สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ กลับมาอยู่กับมาริแล้วนะคะ ในช่องมาริฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะมาริอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ Ford ที่มียอดขายดีอันดับ 1 6 ปีซ้อนเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เห็นรถอยู่ทางด้านหลังของมารินะคะ ที่รอคอยกันมานานมาก ๆ เลยนะคะสำหรับตัว Next Gen นะคะ วันนี้นะคะมาริได้เอามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะคะสำหรับตัว Next Gen นะคะ Wildtrak 4x4 นะคะ ตัวด้านหลังของมารินะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ แล้วก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 6 สีเลยนะคะ จะมีสีพิเศษนะคะที่จะต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นสีขาว สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ ที่ลูกค้าจะต้องเพิ่มเงินนะคะ นอกนั้นจะไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะรู้สเปคหรือว่าออปชันต่างๆของเจ้า Next Gen ตัวนี้นะคะ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็มาริจะบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปนี้นะคะ ตามไปดูกันเลย นะคะสำหรับด้านหน้าที่เห็นกันอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Next Gen Wildtrak นะคะ เป็น 4x4 นะคะ ตัวนี้นะคะแรงม้าของเขานะคะอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ 500 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้านะคะที่เห็นได้ชัดมากๆเลยก็จะเป็นรูปทรงนะคะ และกระจังหน้าของเขานะคะ ที่ดูแปลกไปจากเดิมนะคะ ตัวนี้ ด้านหน้านะคะ ไฟตัวนี้นะคะจะเป็น Matrix LED นะคะ เป็นไฟที่ส่องสว่างแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ตัวนี้นะคะทำมาออกแบบมาโดยไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟของเขานะคะจะปรับขึ้นลงโดยอัตโนมัตินะคะ ตามแรงหักเหนะคะของแสงนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ด้านบนนะคะ ตัวเครื่องนะคะถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเลยนะคะ ตัวเครื่องของเขานะคะ เราจะมีกล้องให้ด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 4x4 นะคะ เป็นตัวไบเทอร์โบนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อ อัลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ ที่เป็นเดิมๆมาจากโรงงานด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็บันไดข้างนะคะ ที่แตกต่างจากเดิมนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟส่องสว่าง ด้านล่างด้วยนะคะ อย่างที่บอกของเราเป็นกล้อง 360 องศานะคะ เราก็จะมีกล้องให้รอบรถเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ข้างบนจะเป็นราวหลังคาที่เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ roll bar และ sport bar ของเรานะคะ ก็จะเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่พูดไม่ได้เลยของเราจะมีที่เหยียบให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบใหม่นะคะนี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะสำหรับไฟท้ายเจ้า Next Gen ตัวนี้นะคะ Wildtrak นะคะ แล้วก็กระบะเรานะคะยังเป็นกระบะแบบผ่อนแรงอยู่นะคะ ฝาท้ายแบบผ่อนแรงอยู่นะคะ นี่นะคะ เปิดปิดมือเดียวได้เลยนะคะ ท้ายกระบะเรามีช่องต่อไฟให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ มีกิจกรรมหรือว่า ออกทริปนะคะ เที่ยวเดินทางนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบแนวนี้นะคะ มารีลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าด้านหลังเราก็มีกล้องถอยจอดให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้มองมุมกว้างมุมสูงนะคะ สำหรับเจ้า Next Gen ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยสำหรับภายในของเจ้า Next Gen Wildtrak ตัวนี้นะคะ ด้านในของเรานะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เราจะมีหน้าจอใหญ่ๆให้แบบนี้นะคะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เลยอัตโนมัตินะคะ เราจะมีแท่นชาร์จไวเลสให้ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแท่นชาร์จของเรานะคะ เดี๋ยวมาริจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ นี่นะคะ มันจะขึ้นไฟแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอของเราก็จะแสดงผลแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัว Next Gen ของเรานะคะ แล้วก็หน้าจอดิจิตอลนะคะ ขนาด 8 นิ้วอีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าปัดของเรานะคะ นี่นะคะแบบจุใจกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้า Next Gen ตัวนี้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ที่เขาให้มาแบบครบครันเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะของเรานะคะ มีลำโพงให้ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะคะ โทษทีนะคะ ทั้งหมด 6 ตัวนะคะลำโพงของเรานะคะ 6 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าที่ปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะคะ แล้วก็เบาะหนังแบบสังเคราะห์นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ คงความเอกลักษณ์ของ Wildtrak ไว้นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเบาะหนังของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่แนะนำไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ การเปิดปิดประตูของเรานะคะ เราจะเปิดปิดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เจ๋งมากๆเลยนะคะสำหรับตัวใหม่ของเรานะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกเหมือนเดิมนะคะ เปิดปิดล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ ระบบต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ปรับหมุนกระจกแล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เปิดปิดไฟด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ และแอร์รถคันนี้คือเย็นเร็วมาก ชอบมาก จับมาก เหมาะมากนะคะสำหรับ ลูกค้านะคะที่ชอบนะคะเดินทางไกลๆนะคะ แล้วก็ชอบไปเที่ยวหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ รถคันนี้คือตอบโจทย์มากเลยนะคะ อยากให้ลองจริงๆนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่มาริบอกนะคะว่าเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ที่ปรับได้8ทิศทางเลยนะคะ นี่นะคะมาริจะให้ดูภายในชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเจ้า Next Gen Wildtrak ตัวนี้นะคะ 4x4 นะคะ ภายในของเขานะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะตัวนี้นะคะ ของเราจะมี ปรับแอร์ให้ด้านหลังผู้โดยสารด้วยนะคะ แล้วก็ช่องต่อไฟ ช่องเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับครอบครัวไหนนะคะที่มีเด็กเล็กนะคะ เราจะมีที่ ต่อ ISOFIX ให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับเด็กเล็กทั้งหลายนะคะนี่นะคะ ด้านหลังก็คือนั่งสบายมากเปรียบเสมือนรถเก๋งคันหนึ่งเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ลองกันจริง ๆนะคะ คันนี้นะคะ Next Gen นะคะ คือตอบโจทย์สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปปักคลิปกันด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับตัว Next Gen Wildtrak ตัวนี้นะคะ ที่มาริพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้า Next Gen ตัวนี้นะคะ มาริย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะของเขานะคะจะ210 แรงม้านะคะ 500 นิวตันเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะตัว Next Gen นะคะ ตอนนี้มาริเปิดจองให้แล้วนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะให้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าของมารินะคะ ที่ทักมาสอบถามหรือทักมาคุยรายละเอียดให้ ทักมาคุยรายละเอียดกับมารินะคะ แบบจุกๆเลยนะคะมาริจะให้แบบ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ทักมากันเยอะๆนะคะ ทักมาจองกันเยอะๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ใหม่ล่าสุดจริง ๆนะคะ อยากให้ลองจริง ๆนะคะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Next Gen ตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมารีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ